สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับ นี้มารีวิวโช้ค Öhlins นะครับผมของ KLX 230 LR นะครับ ชุดนี้ก็ มีโช้คหลังนะครับ แล้วก็ชุดสปริงโช้คหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โช้คหลังกันก่อนนะครับ ชุดโช้คหลัง KLX 230 นะครับ รหัส KA 008 นะครับ ได้ทำออกมารุ่นเดียวนะครับ ก็คือไม่มี sub tank นะครับ ก็จะมีสปริงทางเลือกมาให้นะครับสำหรับ น้ำหนัก 80 กิโลขึ้นไปนะครับ สำหรับตัวที่ติดมาเนี่ยจะเหมาะสำหรับไม่เกิน 60 กิโลนะครับ ตัวโช้คนะครับก็ ปรับสปริง preload นะครับ ตรงนี้ปรับสปริง preload นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะปรับ compression นะครับ ก็คือปรับหน่วงการยุบตัวนะครับ ก็ตัวนี้จะปรับได้ทั้งหมด 16 คลิกด้วยกันนะครับ ความยาวโช้คนะครับ 460 มิลลิเมตรนะครับ เท่ากับโช้คเดิมนะครับ ตัวโช้คนะครับก็รับประกัน 2 ปีนะครับ จาก Öhlins เลยนะครับ มีปัญหาเคลมได้นะครับผม ก็มีใบรับประกันมาให้นะครับ หนังสือ manual สติ๊กเกอร์ Öhlins นะครับ คู่มือติดตั้งนะครับ รายละเอียดเขาจะบอกไว้หมดเลยนะครับ มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ ก็ไปติดตั้งได้เองได้ง่าย ๆนะครับผม ราคานะครับ 12,450 บาท ต่อไปครับเป็นชุด อัปเกรดนะครับสปริงโช้คหน้า KLX 230 นะครับ ก็รหัส FSK 154 นะครับ ราคา 6,650 บาทนะครับ ก็สามารถผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้เหมือนกันนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็มีสปริงมาให้ 2 ชุดด้วยกันนะครับผม ก็ ชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นสปริง อ่อนนะครับ ชุดหนึ่งจะเป็นสปริงแข็งนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ เป็นหัวปิดโช้คนะครับ สามารถปรับ preload ได้ นะครับ ชุดสปริงนะครับ จะมีตัวเลขบอกนะครับ อยู่ที่ปลายสปริงนะครับทั้งสองชุดนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือก็จะบอกว่า สปริงเนี่ย เบอร์นี้นะครับ จะเป็นสปริงนุ่ม จะเป็นสปริงแข็งนะครับ ก็ดูที่เบอร์ได้นะครับ ที่คู่มือนะครับผม ชุดสปริงเนี่ยสามารถเลือกค่าได้นะครับ ว่าเราจะเอา สมรรถนะแบบไหนนะครับ ก็จะมีนุ่มปานกลางแข็งนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากได้นุ่มๆนะครับ ก็ใช้สปริงนุ่มนะครับ ถ้าอยากได้ปานกลางนะครับ ก็ใช้ สปริงนุ่มหนึ่งข้าง สปริงแข็งหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็ถ้าอยากได้แข็งๆนะครับ ก็ใช้สปริงแข็งทั้งสองข้างเลยตัวนี้เลยนะครับผมชุดสปริงเนี่ยยังไม่รวมน้ำมันนะครับ น้ำมันต้องซื้อแยกต่างหาก น้ำมันก็ใช้ น้ำมันโช้คของ Öhlins จะดีที่สุดนะครับ เบอร์ 20 นะครับ ใช้ทั้งหมด 2 ลิตรนะครับ ลิตรละ 970 บาทนะครับ น้ำมันโช้คที่แนะนำนะครับ 128มิลลิเมตรนะครับ ที่เติมต่อข้างนะครับ โช้ค Öhlins นะครับ สัมผัสความแตกต่างได้ทันทีหลังจากการติดตั้งนะครับผม